สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววิลาสินี สิริศรีเกษตร
สวัสดีครับ ผมนายลงกรณ์สังฆเจติยะ
วันนี้เราสองคนจะพาไปดูหมูเด้ง ต่อไปนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรปส
จบจากรปสได้อะไรบ้าง
ถ้าทุกคนอยากรู้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้ว search เอานะคะ
รปส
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 รปส รปส รปสรัฐประศาสนศาสตร์เรามีดีอะไรตามเรามาดู และนี่นะครับคืออาคารพัชรปัญญาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ซึ่งสาขาของเรานะครับ รัฐประศาสนศาสตร์ก็ต้องอยู่ที่นี่เช่นเดียวกันครับ เป็นข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปทัวร์กันดีกว่าครับไป
และสิ่งอำนวยความสะดวกภายในอาคารของเรานะครับ คือการขึ้นลิฟต์ครับ ครับ เราไปดูสิ่งอำนวยความสะดวกต่อไปกันเลยดีกว่าไป และสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องเรียนของพวกเรานะครับ ก็จะมีโปรเจคเตอร์ แอร์ และเก้าอี้ครับ และใครที่อยากปลดทุกข์ก่อนเข้าเรียนคณะของเราก็มีห้องปลดทุกข์ให้ครับ
และอาจารย์ประจำสาขารัฐประศาสนศาสตร์ของเรานะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ท่าน ท่านที่ 1 นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรรจนาพรศรีชุมโชติท่านที่ 2 นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรภคมลเจริญสลุงท่านที่ 3 นะครับ ดรณัฐพัฒน์ชะอุ่ม ท่านที่ 4 นะครับ ดรจตุรงค์สุธาวัน และท่านสุดท้ายนะครับ อาจารย์พัชระวรรณาภิวัฒน์ครับ
และหลักสูตรสาขารัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตของเรานะครับ จะเรียนทั้งหมด 4 ปี ซึ่งมีทั้งภาคปกติและภาคพิเศษกสพปครับ ส่วนภาคปกติจะเรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ และภาคพิเศษกสพปจะเรียนแค่วันเสาร์อาทิตย์ครับ
ค่ะและสาขาของเรานะคะ จะเน้นสร้างผู้นำองค์กรที่เชี่ยวชาญทางด้านนวัตกรรมและการพัฒนา จะเรียนเรื่องการบริหารภาครัฐ พัฒนาความรู้ทางด้านวิชาการ และทักษะวิชาชีพทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
เมื่อน้องๆ เรียนจบสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี สามารถประกอบวิชาชีพได้หลายอาชีพ เช่น ข้าราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน นักทรัพยากรมนุษย์ นักวิเคราะห์นโยบายและแผน เจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ แล้วก็หน่วยงานเอกชน แล้วก็บริษัทเอกชน และก็ประกอบอาชีพส่วนตัวเป็นต้นค่ะ
ครับ และนี่คือสาขารัฐประศาสนศาสตร์ของเรานะครับ เราจะพาไปดูการเรียนการสอนของสาขาเรานะครับไปกัน
รัฐประศาสนศาสตร์ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการและทฤษฎีที่ใช้ในการบริหารจัดการภาครัฐ และการให้บริการสาธารณะ รวมถึงการพัฒนาทักษะในการบริหารจัดการ และการทำงานในองค์กรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน หลักสูตรการเรียนการสอน เราจะเรียนทฤษฎีการบริหารจัดการภาครัฐ เรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดและทฤษฎีในการบริหารองค์กร การจัดการทรัพยากรมนุษย์ เรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในองค์กร นโยบายสาธารณะ ศึกษาการออกแบบและการดำเนินนโยบายที่ตอบสนองต่อความต้องการของสังคม การเงินและงบประมาณ เรียนรู้การจัดการงบประมาณในภาครัฐเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด วิธีวิจัยทางรัฐประศาสนศาสตร์ ศึกษาวิธีการวิจัย เพื่อช่วยในการปรับปรุงกระบวนการต่างๆ ของการบริหารงานภาครัฐให้มีประสิทธิภาพ รวมถึงสาขาของเราจะมีรัฐสภาจำลอง ไว้ให้นักศึกษาได้เข้าใจในระบบประชาธิปไตย
ครับ ต่อไปนี้นะครับ เราจะไปสัมภาษณ์รุ่นพี่ที่จบจากสาขารัฐประศาสนศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ทั้งภาครัฐและเอกชนกันนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูมาจากสาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะ ขออนุญาตสอบถามเลยนะคะ พี่ชื่ออะไรคะ
นันทพัฒน์จันทร์สว่างจ้ะ
พี่จบมาจากสาขา
จบ รัฐประศาสนศาสตร์มหาลัยราชภัฏกาญจนบุรี
มหา ค่ะ ขออนุญาตสอบถามนะคะตอนนี้พี่ได้ทำงานอะไรคะ
อ๋อก็เป็นข้าราชการท้องถิ่นค่ะเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผน
ค่ะ แล้วพี่มีความคิดเห็นยังไงกับ ที่พี่ทำอยู่ตอนนี้คะ
อ๋อก็มีความสุขดีนะคะชอบชอบชอบเพราะว่าก่อนหน้าที่พี่จะไปเรียนพี่ก็ทำงานอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่พี่ให้คำแนะนำหนูว่าการทำงานเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลัดดาวัลย์ ประมูลพงษ์ จากรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี วันนี้ขอสัมภาษณ์พี่ พี่ชื่ออะไรคะ
กิติพร พัฒผลค่ะ ชื่อเล่นชื่อครีม
แล้วพี่เรียนจบรัฐประศาสนศาสตร์ใช่ไหมคะ สภาพแวดล้อมที่ทำงานที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือตอนนั้นที่พี่จบใหม่ๆใช่ไหมคะก็ มาลองหางานในอินเทอร์เน็ตแล้วก็พอดีว่าเจอของบริษัทกรุงไทยแอคซ่าเนี่ยค่ะรับสมัคร บุคคลฝ่ายบุคคลก็คือ HR เราเนี่ยค่ะก็คือมันค่อนข้างเชื่อมโยงกับสายที่เราเรียนมา ก็เลยส่งเรซูเม่แล้วก็สมัครเข้ามาก็ตอนนี้ก็ได้ทำ ในบริษัทกรุงไทยแอคซ่ามา เกือบ6 เดือนแล้วค่ะดูแลในเรื่องของฝ่ายบุคคลก็จะดูแลเกี่ยวกับบุคคลที่มาสมัครงานหรือว่าตัวแทนต่างๆในพื้นที่โซนกาญจนบุรีแล้วก็ดูแลเรื่อง สินไหมกรมธรรม์พวกเรื่องกรมธรรม์ต่างๆของลูกค้าอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือสาขารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ HUSO ราชภัฏกาญจนบุรี University